มีของแล้วนะผมปิดไปก่อน
อ่าพูดได้บ่หนู
มาแล้วสิ มาแล้ว
แต่พี่เอ็มเด้อ
อื
แต่อันสินค้าเหลือหลายบ่ล่ะ
ม
ไอ้สิได้กระตุ้นนะวันน่ะนะ <laughs> ฮะ อ๋อบ่ทันได้สั่งง่ายแม่นบ่
โอ้ยยิงแม่ง กากที่หายยิงโอ้โหแบบไอ้เหี้ย
กินเบียร์หมดใช้อะไรส่ง
อ๋อ
ยิงหนึ่งตายสี่โอ้โห
พี่เอ็มอยากได้ยอดก็เลยลองถามเบิ่งเผื่อพี่เอ็มคุยกันนะวันได้นะ
ควายเอ้ย
แต่ว่าก็ก็ก็เดี๋ยวไอ้สิลองถามเราเบิ่งก่อนเด้อ
กากดิตอนแรกผมจะเล่นแล้วแม่ง ของไอ้โป๊กแม่งไม่โชว์เหี้ย ขนาดโป๊กยิง
อ๋อ
มันเติม
อันมีลำโพงน้อยหลายก็สิขายแต่ลำโพงน้อยแม่นบ่
มีขึ้นอยู่
ใจเย็นเดี๋ยวก่อน
เออนั่นล่ะหัวอกเซลส์เจ้าของเป็นเซลส์ก็จำบ่ได้บ่ อันใดก็ได้นะอันใดก็ได้นะ <laughs> ขอให้ได้ยอดอย่างเดียวแม่นบ่ล่ะ
ยอดมาก
เออใกล้คลอดแล้วไปละเดือนใดล่ะหมอว่า
พี่เกิดอยู่พี่เกิดประจำเลยอยู่ ไม่ครับเออ
หืม เดือนนี้เดือนแปดพรุ่งนี้วันนี้เดือนเก้าเนาะสิบสิบเอ็ดเออเออ
ตัดเลย งานไหนหมดละ
ระวังเด้อระวังหมายถึงว่า เล่นกับลูกกันระวัง
สั่งเลย
เล่นกับอ้ายมันระวังเผื่อมัน
ไม่คุยกัน
เผื่อไปหยอกแม่แห้งอะนะ เดือนสิบเอ็ดแม่นบ่ เออเออเออเอาเอาเป็นกำลังใจให้โอเคเด้อ ครับครับ
ไปไปละเก็บของไป เก็บของแล้วห้องช่างใช่ไหม
อ๋ออันนี้ใช่ของก๊อฟเหรอ
เก็บเก็บของแล้วห้องช่างไงเขาโทรมาถามพี่เอ็มให้เก็บ
ไม่ไม่สแกนแล้วเรียบร้อยแล้ว
รอบหน้าเอาแบบนี้ได้ไหม
แบบไหนนะ
คือหนูแจ้งไปแล้วว่าหนูจะเปิดหัวสต๊อกข้างเดียว ซึ่งต้นเดือนน่ะหนูงานเยอะมาก
อืม
ครับสวัสดีครับครับผู้การครับ
เดี๋ยว
คือถ้าหนู
ต่อต่อไปก็เปิดวันละครั้ง
วันต่อไปถ้าหนูเปิดครั้งเดียวหนูจะไม่เปิดอีกแล้วนะ
อ่าโอเค
ยังครับ
เก็บ
ไปยัง
ของไม่เอาแพง
นี่ก็
รอบสุดท้ายแล้วนะ
ไม่เอาแพงด้วยโอเคครับ
สมัยก็หมดเหมือนกันครับผู้การครับสมัยจะเข้าประมาณวันที่ห้าถึงหกครับ
อู้เมื่อเมื่อเช้าไปก็ไม่
คืออะไร
ใช่ครับ
เข้า
ผมเอาผิดรุ่น
ถ้าเป็นวันศุกร์นะครับ
ผมเอาของผิดรุ่น
หน้าตีไหมล่ะ
ผมลืมดูผมหยิบของ
ใช่ครับมันมีเป็น
เออ
ลูกค้าเยอะมา
ของแกนเทคแต่แกนเทคเสียงก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ว่างนั่งแซวชาวบ้านไม่ได้ทำงานตัวเอง
งานตัวเอง
ราคาส่งถูกกว่าค่าส่งถูกกว่าครับนะ
น้องนกเนาะ
เนาะนกเนาะ
แล้วทีวีอะไรแล้วทีวีอะไร
เอาทีวีขึ้นมาด้วย
เอาทีวีขึ้นมาด้วย
ทีวีอยู่ไหน
แต่ว่าผมกลัวเสียง
อยู่ชั้นสองอ่ะ
อยู่ชั้นสองอ่ะ
ผู้การอาจจะไม่ค่อยชอบครับแต่ว่าสามารถแก้ขัดได้นะแต่ว่าเสียงไม่ดัง
ได้อยู่แกยกคนเดียวได้อยู่
ได้อยู่แกยกคนเดียวได้อยู่
แกเคยขายทีวีอยู่ แกเคยขายทีวีแกยกได้
ก็ก็มันก็มีความต่างกันเยอะกันเยอะอยู่ครับ
อ๋อหนูลงเตียงมาอีกอ่ะ
ความหนักความดังอย่างนั้นนะครับ
ที่ทำเตียงเลย เออบอก
นะ
เออเพราะมันต้องหาวิธีเออ
ครับแต่ของผมที่ที่มาน่าจะ
เอาทีวีสองวันนะทีวี
เห็นว่าน่าจะได้ประมาณ ความเสียงกับ อีกทีนึงครับว่าจะเข้าตู้หนึ่งหรือว่าสองตู้นี้ ว่าน่าจะได้ประมาณ ก็ เดี๋ยวให้